อืม
ขอดูรุ่นเนี้ยครับ
ขอดูรุ่นเนี้ยค่ะ
นี่ครับ
เอ่อปุ่มเปิดอยู่ตรงนั้นครับ
ขอบคุณค่ะ
กล้องอยู่
กล้องปุ่มบนค่ะ
จดทะเบียนกันเลยไหมครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
เฮ้ยอ๋อ
เออ เพิ่งรู้จักกันค่ะไม่
จดทะเบียนโปร hutch นะครับ
อ่า
อ๋อ
จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จดทะเบียน hutch รับแพ็กเกจพิเศษ พร้อมรอรับสิ่งพิเศษยิ่งกว่าที่ตามมาไม่รู้จบ